เตรียมฉายแล้วซีรีส์ใหม่สาวเบส งานนี้ประกบคู่ สาม พระเอก ล่าสุดทาง Change ซึ่งเป็นผู้จัดซีรีส์ Club Friday ได้โชว์โปสเตอร์ภาพใหม่ โดยมีภาพของสาวเบสรักวนีคำสิงห์ร่วมกับ สาม พระเอก โดยต้องบอกเลยว่าแต่ละคนดูหล่ออย่างมาก โดยเฉพาะหนุ่มปิงโอบนิธิ ซึ่งเป็นแคนดิเดตหัวใจที่แฟนคลับยกให้สาวเบสเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกันนี้ยังได้มีการเขียนเอาไว้ว่าเมื่อเจอคนที่ดีพอในวันที่เราเองต่างหากที่ดีไม่พอ One Night Stand คืนเดียวก็พอ เริ่มสี่กุมภาพันธ์นี้ทุกวันอาทิตย์ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีทางวิว เมื่อคนที่ใช่ แฮชแท็ก ดีพอ ในวันที่เราเองต่างหากที่ แฮชแท็ก ดีไม่พอ หรือความรักครั้งนี้แค่คืนเดียวก็พอ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าแฟนคลับฮือฮากับโปสเตอร์นี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว พร้อมกับอยากดูซีรีส์เรื่องนี้อาทิปักหมุดดูทุกตอนค่ะ เจอแน่แม่จ้า รออย่างใจจดใจจ่อนับวันรอเลยค่ะ น้องเบสตื่นเต้นตื่นเต้นรอดูสดเลยค่ะ รอดูน้องเบส รอน้องเบส ทีเซอร์เมื่อไหร่ปล่อยคะ น่าดูน่าดู น่าสนุกมากๆค่ะ รอดูอยู่นะคะ ติดตามทุกผลงานของน้องเบสเสมอค่ะ และรอชมผลงานของทุกๆคนนะคะ รอเลยค่ะ อยากดูแล้ว รอรอตื่นเต้นจังพระเอกพี่เบสหล่อทุกคนเลย โดยต้องยอมรับเลยนะคะว่าขนาดเบื้องหลังแฟนคลับยังจิ้นหนุ่มโอบและสาวเบสอย่างมาก ถ้าได้ดูซีรีส์เรื่องนี้คงจะจิ้นอย่างมากเลยทีเดียว เพราะคงได้เห็นจังหวะที่สาวเบสได้ใส่ชุดเจ้าสาว คงจะสวยอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ มั่นใจค่ะว่าทาง Club Friday The Series จะต้องถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ออกมาได้เป็นอย่างดี จนอินและติดซีรีส์เรื่องนี้อย่างแน่นอน ขอให้ซีรีส์ One Night Stand คืนเดียวก็พอ โด่งดังเป็นพลุแตก เรตติ้งปังกระจายเลยนะคะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์ ปิงโอบนิธิ และ Club Friday The Series
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ